สวัสดีครับเพื่อนๆอ่ะสวัสดียามเช้าๆครับ เมื่อคืนเมื่อวานก็ฝนตกอย่างหนักเลยเมื่อคืนก็ตกอีกครับเมื่อคืนแต่ว่าเมื่อคืนนี้เราก็ มาใส่ตะข่ายไว้แล้วครับเนี่ย เราก็ได้ปลามา พอสมควรครับ เมื่อคืนได้ประมาณ สองสาม กิโลอยู่ครับ นะ เดี๋ยวตอนเช้าๆนี่เดี๋ยวเราไปดูตะข่ายอีกทีนึงครับ ว่าจะได้เยอะไหมนะเดี๋ยวไปกันเลยครับไป นะครับ เราก็ มาอยู่ ข้างทางรถไฟนี่แหละครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ เรามาดักตะข่ายไว้อยู่ข้างๆนะครับเพราะมันมีจะมีบ่อน้ำครับ นะบ่อน้ำเมื่อคืนเมื่อหลังจากที่ฝนตกมา สามสี่ วันแล้วครับเมื่อคืนก็ตกอีก นี่ เมื่อคืนเราก็เอาตะข่ายมาลงไว้ นะ ตะข่ายก็ไม่ยาวครับตะข่ายเล็กๆแต่ว่าแถวนี้ปลาเยอะครับ นะเพื่อน เนี่ยตะข่ายปลาเยอะเลยเมื่อคืนนี้ เรามาดูแล้วเมื่อคืนนี้ ก็มาทีนึงแล้วแต่ก็พอได้ครับปลา นั่นแหละที่เราปักไว้ครับ นะเรามีไม้ ของเราปักไว้เอาไม้ปักไว้ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าโอ้เพื่อน โอ้ โอ้เห็นไหมครับ เนี่ย โดนอยู่ครับไม่รู้โดนปลาอะไรนะ มันวิ่งอยู่เมื่อกี้ครับเดี๋ยวเราไปดู นี่ปลากระดีครับปลากระดีเต็มเลย โอ้นั่นเป็นปลาหมอครับเนาะ ปลาหมอเพื่อนๆปลาหมอ อ่ะเพื่อนๆเราดูเห็นแล้วครับมีปลาแน่นอนครับไปเราไปดูกันเลย เนี่ย เมื่อคืนเราก็ปักไว้ครับ นี่ ถ่ายเรา
โดนรถไฟมากเลย
มาแล้วครับนี่ ปลากระดีครับปลากระดี เออตัวใหญ่ครับ นี่นะปลาหมอเรา อ้าว ปลาหมอหลุด หลุดไปตัวหนึ่ง นี่ โอ้ได้สามตัวครับ อย่างนี้เมื่อคืนเราก็มาเก็บเอาทีหนึ่งแล้วครับ โอ้ได้สามตัวครับนี่ พอหมานอยู่ครับมันหมาน เนี่ย เฮ้ยมันใส่อะไรกันนี่ เก็บไปเนี่ย เนี่ยได้สามตัวครับเป็นปลากระดี นะหลังจากเมื่อคืนนี้เรามาดูแล้วรอบนึง เมื่อคืนก็ได้อยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู อันที่สองครับทีนี้ อ่ะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดู หมายที่สองกันครับไปไปเลย โอ้ครับอันที่สองของเราอยู่ นี่ครับ กลางน้ำเลยครับ เนี่ยหมายที่สองของเราครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า นะ ด่างนี้จะได้กี่ตัวครับ นะเนี่ย สูตรเก็บตะข่ายก็เหมือนกันเลยครับ เก็บทีละตาเลยครับเนี่ย เออหมานอยู่ครับเนี่ย ได้แล้วครับปลาหมออีกหนึ่งตัวครับตัวใหญ่อยู่ เนี่ย ได้ปลาหมอตัวหนึ่ง น่าจะติดหมดนะเมื่อคืนนี้เรา มาดู เป็นรอบหนึ่งสองรอบแล้วครับเมื่อคืน มาดูตอนเช้าอีกในตัวหนึ่งครับอันนี้ ไงครับปลาหมอ <laughs> ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว ไปเดี๋ยวไปดูอันที่สามอีกต่อครับนี่ ก็จะได้ครับพอได้ย่างครับพอได้ปิ้งอยู่ มันหมานครับได้ตัวหนึ่งตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวผูกไว้ก่อนครับ นี่ก็เป็นตะข่ายเล็กๆครับ ของพานสมไทยเองครับตะข่าย นะ พานสมไทยแกเอามา เอามาไว้แต่แกไม่ได้มาใส่ครับผมเลยเอามาใส่ เนี่ยครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเดินกันมา ก็ ไกลพอสมควรอยู่ครับ ฮะ เดี๋ยวเรามาดู หมายที่สามครับ นี่เลย หรือว่าตะข่ายอันที่สามอะไรครับ ของเราก็ นี่ครับเนี่ย ใส่ตรงน้ำนี่ครับ น้ำไหลขึ้นเดี๋ยวไปดูปลาครับ ไม่รู้ว่ามีไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ แย่ครับผมเก็บหมดแล้วครับเนี่ย ฮะตัวนี้ก็ ไม่ติดสักตัวครับเมื่อคืนได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ เมื่อคืนก็ติดเยอะอยู่ครับแต่ตอนเช้ามันเลยไม่ติดครับ ฮะ เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปเก็บปลาแล้วค่อยไปทำปลากันครับนะ
จอนี่ผม
เนี่ย
แรง
นี่ครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา
ที่ย้ายขอย้าย
ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปดูตะข่ายกันเมื่อคืนนั่นแหละครับนี่ เห็นไหมสวยๆเลยครับมีตัวสวยๆนะ ได้อยู่ครับประมาณกิโลกว่าอันนี้ ของตอนเช้าครับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตัวสวยๆครับแต่เมื่อคืน นะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำกินกันครับ นี่สวยๆเลยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆนะฝนตกแต่เรากรองน้ำไว้ใช้ครับนะ ไว้ล้างถ้วยล้างจานครับ เนี่ยหรือว่าล้างหม้ออะไรก็ได้ครับ
มา
อ่ะครับเพื่อนๆเนี่ยเวลาฝนตกเราก็กรองน้ำไว้ใช้ครับ นะฝนตกเราก็ใช้น้ำฝนให้เป็นประโยชน์ครับนะ ไม่ว่าจะเอาไว้กินไว้ดื่มนะ ถ้าจะเอาไว้กินเดี๋ยวเราค่อยไปต้มอีกรอบครับหนึ่งครับ
ครับ
ต้มไว้ เพราะว่ามันจะมีเชื้อแบคทีเรียครับเราต้องต้มน้ำให้สะอาดแล้วค่อยดื่มนะครับนะ นะเพื่อเพื่อสุขภาพของเราเองแหละครับเดี๋ยวเราต้มก่อน
น้ำฝนจากป่าใหญ่นะครับ
ครับเป็นน้ำฝนจากป่า
สะอาดอยู่แต่ว่าต้องต้มก่อนเพื่อความมั่นใจ
ถ้า อ่าถ้าเราไม่ดื่มเราก็เอาไว้ล้างถ้วยล้างจานครับอ่าเรา ไปล้างไม้ล้างมือก็ได้ครับนะเพื่อนๆอ่ะไปอยู่ป่าก็นี่แหละครับ
ช่วงนี้เราใช้น้ำลำธารไม่ได้เพราะว่าน้ำลำธารจะไหลแรงแล้วก็ขุ่น
กรองน้ำไว้ ครับ แรงน้ำขุ่นครับน้ำลำธารน้ำขุ่นมากครับช่วงนี้
ครับ ลงไม่ได้เลยลำธารอันตรายเนาะ
ครับ
น้ำเชี่ยวมากเลย
นะครับเราก็กรองน้ำไว้ใช้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำปลากันครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรากรองน้ำก่อนกรองน้ำเสร็จเดี๋ยวค่อยไปทำปลาครับ มันมันอยู่ครับ
เมื่อคืนก็ได้ปลาพอกินเนาะไปหาปลากันฝนตก
ได้ ครับ ได้ ได้เยอะอยู่ พอได้กินนะครับประมาณสองสองสามกิโลอยู่ครับเมื่อคืน
ครับ
นะ
วิธีง่ายๆของพวกเราก็งี้แหละหากินตามกับหากินกับธรรมชาติ
อ่าใช่ครับหากินตามธรรมชาติเลยครับ
ครับ
ก็ฝนตกมาแล้วก็หาปลาครับ แดดออกแล้วก็เก็บผัก
ใช่บางทีกินแต่มาม่าปลากระป๋องก็มันก็ยังไงเนาะทุกวันเกินมันจำเจ
ไม่ไหวครับไม่ไหว อ่า
เราจะกิน เนื้อกินอะไรจากธรรมชาติบ้าง
เดี๋ยวค่อยไปทำปลาครับ เราก็ได้น้ำ ไว้ล้างถ้วยล้างจานแล้วครับสามถุงเนี่ยหลังจาก เรากรองน้ำเสร็จครับเพราะฝนตกตลอดเลยนะเนี่ยเราก็ เดี๋ยวไปทำปลาครับอันนี้ เขาเรียกว่า ปลาขี้ขมครับหรือว่าคนอีสานเขาเรียกปลาไทยครับนี่ตัวใหญ่เลยครับ เนี่ยไซส์นี้ประมาณสี่ตัวกิโลครับนี่สี่ตัวห้าตัวกิโลหนึ่งครับเนี่ย นะส่วนอันนี้เขาเรียก ปลาหมอช้างเหยียบครับนะ แต่ว่าภาษาอีสานเขาเรียกปลากาครับนี่ปลากาสวยๆครับเดี๋ยวค่อยไปเอาเกล็ดออกเอาขี้ออกครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ ไป นะครับเพื่อนๆมาถึงเราก็จัดการเลยครับ เกล็ดออกก่อนนะครับเนี่ย เราก็เฉาะเฉาะเฉาะเกล็ดออกก่อนครับ นี่แหละครับเราอยู่ป่า ก็ อาหารก็ไม่ค่อยมีครับต้องหาเองนะครับ เรามีตะข่ายเรามีอะไรเราก็ หาครับเนี่ยฝนตกน้ำเราก็ล้างได้ครับหลังจากนั้นเราก็ ผ่าเอาขี้ออกครับ โอ้อ่าครับนี่ ปลานวลทั้งนั้นเลยครับนี่อ่าเดี๋ยวเราก็บั้งครับทีนี้ เออเราบั้ง นะเราบั้งหรือว่าเราหั่นนั่นแหละครับ
จานตัวใหญ่ไม่ต้องบังเด้อ
เนี่ยเรียบร้อยครับ
นี่ครับผม
โอ้มากัดตอนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกนะ เดี๋ยวจะค่อยนั้น ครับผมถ้าถ้ากัดครับดูนี่ครับนี่อิ่มเลือดเต็มเลยนะครับผมเห็นไหม นี่ครับ
โอ้หลุดเลย
หลุดแล้วครับ
ไม่รู้มากัดตอนไหน
ดูครับผม นี่คือท่านะครับ
ไม่รู้
ตอนที่เขาอิ่มเลือดแล้วเห็นไหมครับป่องเลย
ไม่รู้แอบมากัดตอนไหนครับไม่รู้เรื่องเลยนี่ นะเราทำปลาอยู่ แต่มีข้าวมากัดครับ
นี่นะครับ ท่ากัดปล่อยเข้าไป
นะเดี๋ยวเราก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ปล่อยเข้าไปสู่ธรรมชาติครับ อ่าครับเพื่อนๆหลังจากเสร็จ ไปหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวที่สองกันครับ อันนี้เป็นปลาขี้ขมอะไรครับ นะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับนี่ เฉาะเฉาะเอาเกล็ดออกกันนะครับ เราเฉาะเอาเกล็ดออกนี่ เวลาย่างมันจะได้สุกง่ายครับ เพราะมันจะไม่ติดเกล็ด นะมันจะไม่ไฟมันจะได้ไม่โดนเกล็ดครับมันจะไม่ โดนแต่เนื้อ นะ หลังจากนั้นเราก็เอา เอาขี้มันออกครับ อ่าบรรยากาศฝนตกๆครับ เนี่ยเราก็เอาขี้มันออกครับแล้วก็ ใช้เอาขี้มันเราเอาใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปให้ปลาครับเนี่ยฝนตกพอดีครับเราก็ได้ล้างปลาไปเลย นะ นะ อ่ะนี่ครับเพื่อนๆตัวที่สองเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยเราผ่า ผ่าท้องเอาขี้ออกแล้วก็ล้างอย่างดีครับนะ พอฝนตกอยู่เราก็ล้างน้ำฝนไปเลยครับ เนี่ยเรียบร้อยครับสวยๆไปเดี๋ยวอ่าครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา นะ เสาะเกล็ดออกแล้วก็หั่นเป็นบ้างแล้วก็เอาขี้ออกแล้วนะ เราก็มาล้างครับน้ำที่เรา ลองน้ำฝนมานะครับ เราล้าง นะเพื่อทำความสะอาดแล้วก็เอา ไอ้นี่ที่มันติด เมือกปลานั่นแหละครับเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับนะ เนี่ยเพื่อนสวยๆเลยครับเนี่ย เราก็ล้าง แล้วล้างเสร็จเราค่อยเอา นะไปหมักเกลือ วันนี้เราเมนูครับย่างนะปิ้งย่างนะครับนะเดี๋ยวค่อยไปทำกันครับเนี่ยเดี๋ยวผมล้างปลาครับ อ่ะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็ไป ตัดไม้มาแล้วครับไม้ย่างครับนะ เราตัดมาเสร็จเราก็เอามาผ่านะครับผ่าตรงกลาง นะ เนี่ย เพื่อนเพื่อนนะ เราผ่าไว้ตรงกลางนี่ก็เพื่อเอาปลานี่มาใส่แล้วก็ครับ เนี่ยเถาวัลย์นะเถาวัลย์เราตัดมาเพื่อเราจะเอามามัดที่ปลายไว้นะเพื่อนเนี่ย เรียบร้อยไปแล้วนึง เราจะเอาใช้ประมาณสี่อันนั่นแหละครับ นะ เนี่ย นะถ้าคนไม่เคยมาป่านี่ทำไม่ได้ครับเนี่ยนะ ก็ชีวิตจริงครับไอชีวิตจริงๆครับในป่า นะ เพื่อน วันนี้เราจะย่างปลาครับ เนี่ยเป็นสูตรครับเทคนิคเล็กน้อยครับเนี่ยเออเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับเนี่ยไม้ย่างครับไม้ย่างนะเราจะไปเอาไปย่างไก่ย่างปลาย่างเป็ดนะย่างหมู ย่างเนื้ออะไรก็ได้ครับเนี่ยนะเป็นไม้ แล้วก็เวลาเราเอายัดใส่ยัดใส่ปุ๊บเราก็เอานี่แหละครับเนี่ยเถาวัลย์นี่มารัดตรงหัวมันครับนะ เพื่อนได้เดี๋ยวเราเข้าไปย่างนะครับ เอาเกลือใส่ครับ เนี่ย เนี่ย ครับเนี่ยเราเอาใส่เกลือแล้วครับแล้วก็เราคลุก คลุกให้เข้ากับเกลือครับ เห็นไหม นี่แหละ คลุกให้เข้าใส่เกลือนะ เพื่อน เราพอเราคลุกเสร็จครับ เนี่ย เราก็เอามาใส่เหล็กย่างเลยครับ เนี่ยนะวิธีใส่เหล็กย่างนะปลา เราเอาตัวเล็กใส่ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาตัวใหญ่ใส่กลางๆนะ
เล็กไปใหญ่นะครับจะได้
อ่าเล็กไปใหญ่เพราะว่า
จะจะได้ไม่หล่น
อ่าจะได้ไม่หล่นนะเวลาเอา
นี่นะครับ
เวลาเราเอาไปย่างแล้วมันจะได้ไม่หล่นครับ ก็เอาตัวเล็กใส่ก่อน
อันอันสุดท้ายสุดก็ต้องเล็กใช่ไหม
อ่า
ตรงตรงตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดนี่ไปตรงกลางเลย
ครับตัวใหญ่ใส่ไว้ตรงกลางแล้วก็
อ่าต่อไปก็จะเล็กลงมาเรื่อยๆใช่ไหม
อ่าลงมาเรื่อยๆครับ อ่า
ครับผมเป็นวิธีย่างปลาของพวกเรานะครับ
อ่าเพื่อนเรียบร้อยครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ เรามีเถาวัลย์มาครับนี่ ไปพันหัวนะครับนี่เห็นไหม อ่าเราพันพันเนี่ย นะครับเหมือน คนสมัยโบราณทำเลยครับเหมือนคนเฒ่าคนแก่คนเฒ่าคนแก่นะครับผมก็ เห็นคนเฒ่าคนแก่ก็ทำมาก่อนครับผมก็เลยนะ ทำให้เพื่อนดูนะครับเนี่ยสวยงามเลยครับนะโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวค่อยเอาไปย่างไฟกันครับ ครับพ่อดู ครับเพื่อนๆหลังจากฝนตกเมื่อคืนครับเราก็ไปดักตะข่ายกันมาครับเนี่ย ปลาที่เราได้มาครับสวยๆเลยครับเราใส่ไม้ย่างเรียบร้อยครับเดี๋ยว วันนี้เราก็จะย่างปลากินครับ จะย่างปลากินเพราะว่า ฝนตกครับอากาศฝนตกวันนี้อากาศดีๆนะเราก็จะย่างปลากันเลยนะเดี๋ยวไปย่างกันเลยครับไป
ไปครับผม
อ่าครับเพื่อนๆหลังจาก ที่เรา นะ ทำใส่ไม้ย่างเสร็จครับเนี่ยน้องชายผมครับ กำนันครับกำนัน คนก่อไฟครับเนี่ยน้องชายผม ผมทำปลาเสร็จครับก็ช่วยกันนั่นแหละครับเนี่ย ปลาสวยๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาย่างกันเลยครับทีนี้เนี่ย นะเราก็ก่อไฟให้เป็นถ่านนะครับก่อไฟให้เป็นถ่านเสร็จแล้วก็ เราก็เอาปลาวางครับทีนี้ วาง นะ
นะครับ
จัดการเลยคุณน้อง เนี่ย ก็ อยู่ด้วยกันก็ช่วยๆกันนั่นแหละครับช่วยกันทำมาหากินครับคุณน้อง <laughs> แน่นอนครับคุณน้องผมสุดยอดอยู่แล้ว นะ มืออาชีพครับมืออาชีพคนนี้ เมื่อก่อนเคยไป ย่างไก่ขายแถวแถวไหนนะไปย่างไก่ขายที่ไหนนะ <laughs> คุณน้องผมครับ กำนันกำนันครับ น่ารักครับคนนี้ นะเนี่ยคุณย่างปลาเนี่ยพอเป็นทานเสร็จแล้วก็ ย่างเลยครับทีนี้ อ่าเดี๋ยวสุกค่อยมาดูกันครับเพื่อนๆอร่อยครับอร่อยครับวันนี้ ปลาย่างโอ้ปลาตัวใหญ่ๆเลยเออ อ่ะครับเพื่อนหลังจากที่เรา ย่างปลากันมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับนะเราก็ได้ โอ้ปลาจากธรรมชาติครับ หอมหอมหอมครับ นะ ปลาเนื้อหอมมันหวานครับวันนี้นะแล้วก็นะ น้ำพริกน้ำพริกครับน้ำพริก เด็ดๆครับของอาจารย์สมไทยครับวันนี้อาจารย์สมไทย คนทำน้ำพริกครับเด็ดๆเลยนะ วันนี้ก็ของมาจากธรรมชาติเหมือนกันครับมะเขือพวงครับอร่อยอร่อย นะ ปลาหอม โอ้เดี๋ยวผม เดี๋ยวพานบ้านๆชิมดูก่อนครับ ว่า อืม โอ้เนื้อหวานครับเนื้อหวานหอมอร่อยมากเลยครับนะ เป็นปลาจากธรรมชาติครับผมอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากนี้พรานบ้านๆก็จะได้ กินข้าวนะครับกินข้าวกับเพื่อนๆนะครับที่ไปหาปลามาด้วยกันนั่นแหละครับนะอร่อยๆครับ แซ่บๆแซ่บๆพี่น้อง ครับเพื่อนๆ หลังจาก ที่พรานบ้านๆกินข้าว กินปลาเสร็จเรียบร้อยครับ นะ เดี๋ยวหลังจากนี้ เดี๋ยวพรานบ้านๆก็จะรอรับภารกิจต่อครับ อ่ะเพราะว่าบรรยากาศก็ฝนตก นะเดี๋ยวเราก็ รอรับภารกิจอีกต่อแล้วค่อยทำงานต่อครับผมสวัสดีครับ